คุณได้ยินเสียงผมไหม มา ผมจะเล่านิทานให้ฟัง เรื่องเล่าที่ผมจะเล่าให้คุณฟังคืนนี้ มันจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปหลายคืน เรื่องมันเริ่มจากอุโมงค์เก่าแก่ อุโมงค์ที่มืดสนิท เหมือนหลุมศพที่รอคอยเหยื่อ อุโมงค์นั้นเชื่อมต่อกับบ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านที่ถูกทิ้งร้างมานาน ว่ากันว่าวิญญาณเฮี้ยนสิงสถิตอยู่ที่นั่น วิญญาณที่โกรธแค้น วิญญาณที่รอคอยการแก้แค้น คืนนั้นผมกับเพื่อนบังอาจเข้าไปในอุโมงค์ด้วยความคึกคะนอง เราเดินลึกเข้าไป ความมืดเริ่มกลืนกินทุกสิ่ง อากาศเริ่มเย็นยะเยือก แล้วเราก็ได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนเสียงเรียกชื่อ ช่วยด้วย เสียงนั้นมันบาดลึกเข้าไปในกระดูก เมื่อเราออกมาจากอุโมงค์ได้ เราก็พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านเก่าหลังนั้น ประตูเปิดอ้าราวกับเชิญชวนให้เราเข้าไป เราตัดสินใจเข้าไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยอง ข้างในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับชื้นเหมือนกลิ่นศพ เราเดินสำรวจจนกระทั่งเราพบห้องใต้ดิน ในห้องนั้นมีแท่นบูชาและรูปภาพของหญิงสาวที่มีดวงตาจ้องมองเราอย่างอาฆาต ทันใดนั้นประตูปิดลง ล็อกแน่น เราถูกขังในห้องใต้ดินกับวิญญาณเฮี้ยน หญิงสาวในรูปภาพเริ่มขยับ เธอออกมาจากรูป ผมเห็นดวงตาของเธอแดงก่ำ เธอพูด พวกแกจะต้องชดใช้ เราพยายามหนีแต่ไม่ทัน เธอตามล่าเรา เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วบ้าน แล้วเพื่อนผมคนหนึ่งถูกจับตัวไป ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ผมได้ยินเสียงกระดูกแหลกและเสียงหัวเราะที่ชั่วร้าย ผมหนีออกมาจากบ้านได้ แต่ผมรู้ว่าเธอยังคงตามผมอยู่ ผมได้ยินเสียงกระซิบของเธอทุกคืน ฉันจะตามแกไปทุกชาติทุกภพ คุณได้ยินเสียงนั้นไหม เสียงที่กระซิบอยู่ข้างหูคุณ บางทีเธออาจจะอยู่ข้างหลังคุณ ตอนนี้ก็ได้ รอฟังเรื่องราวต่อไปของผมนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความกลัวที่แท้จริงเป็นอย่างไร